คุณหมอไม่ให้รับประทานอาหารหมักดองเพราะกลัวเป็นโทษ อันนั้นก็ถูกในยุคหนึ่งนะคะ ในยุคที่มนุษย์ยังไม่มีชุดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของไมโครไบโอม ในเรื่องที่มนุษย์ไม่รู้เรื่องจุลินทรีย์ ในในยุคที่มนุษย์ไม่เข้าใจเรื่องโปรไบโอติกส์ ในยุคที่มนุษย์เราไม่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 รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยมีจุลินทรีย์มากกว่าเซลล์ของเราอีกอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เนี่ยคุณหมออธิบายแบบนั้นก็ถูกนะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้ว่าคุณหมอนะคะ แต่อันนี้คือเป็นชุดความรู้ที่คุณหมอมีคุณหมอก็เลยห้ามนะคะ ในข้อที่หนึ่งและอันที่สองในยุคก่อนๆนะคะ เป็นยุคอุตสาหกรรมที่ ของหมักดองที่มันอยู่ในกระบวนการอุตสาหกรรม มันก็ต้องผ่านการฆ่าเชื้อ และอาจจะใช้น้ำตาลที่ไม่ดี เช่นแบบน้ำตาลปลอม high fructose corn syrup หรือขัณฑสกร ซึ่งมันเป็นโทษ คุณหมอก็เลยสั่งมาให้กินนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นการหมักแบบธรรมชาติ แบบ homemade แบบที่มันก่อให้เกิดโปรไบโอติกส์และกรดอินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ ไปบอกคุณหมอเลยค่ะว่าการบวนการหมักพวกนี้มันก่อให้เกิดบิฟิโดแบคทีเรียคุณหมอจะให้กินไหม มันก่อให้เกิด แลคโตบาแลคโตบาซิลัสแล้วเกิด จุลินทรีย์อื่นๆที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากกระบวนการหมักที่ดีที่เป็นการหมักแบบ homemade มันก็จะมีประโยชน์กับร่างกายของมนุษย์เป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราอะ เวลาคุณหมอให้ยาฆ่าเชื้อนะคะทำให้จุลินทรีย์ในตัวของเราเนี่ยตายหมดแล้ว เราก็เลยไม่มีภูมิคุ้มกันทำไมทำให้เรายิ่งกินยาเราก็ยิ่งป่วยต้องไปหาหมออีกเพิ่มยาอีกเปลี่ยนยาอีกเพิ่มยาอีกเปลี่ยนยาอีกอยู่แบบนี้ไปจนเรา ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเราไม่จำเป็นต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะคะ พิมพ์ไม่ได้กินยามาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ป่วยเป็นอะไรเลย อีกสองปีก็จะอายุห้าสิบแล้วค่ะ เพราะพิมพ์กินอาหารเป็นยาแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปหาหมออะไรเลยค่ะ ไปก็แค่อยากจะเช็คอะไรแค่นิดนิดหน่อยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการกินอาหารหมักดองอะค่ะ มีงานวิจัยเยอะแยะแล้วค่ะในสมัยนี้นะคะ ไปเปิดดูก็ได้ค่ะ ทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศ ประเทศไทยก็มีมอชอนะคะที่ทำเป็นมหาวิทยาลัยแรกๆเลย ต่อมาก็จะมีเป็นมหิดลนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็คุณหมอหลายๆท่านก็ที่ เปิดกว้างในเรื่องของการใช้แพทย์ทางเลือกโดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาเพียงอย่างเดียวนะคะแม้กระทั่งจิตแพทย์นะคะก็ ไม่สั่งยาแล้วนะคะ บางท่านก็ให้ไปกินโปรไบโอติกส์แทนการจ่ายยาค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นโปรไบโอติกส์โดยธรรมชาติเนี่ยค่ะมันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ หนูไม่ได้ว่าคุณหมอท่านใดนะคะ คุณหมอก็มีความรู้ในองค์ความรู้แบบที่คุณหมอเรียนมารับทราบมาเข้าใจมา แต่ทีนี้มันก็มีองค์ความรู้ชุดใหม่ที่มนุษย์เราโดยเฉพาะคนไทยเพิ่งจะได้รู้จักเรื่องโปรไบโอติกส์มาไม่ถึงสิบปีนี้เองนะคะ ก็อาจจะมีคนที่รู้ก่อนนั้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถูกแพร่ขยายไปในวงกว้าง จนถึงวันที่อินเทอร์เน็ตมันให้ทุกคนสามารถหาความรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ฉะนั้นตอบสั้นๆก็คือว่า ถ้าเราเป็นคนป่วย เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการดูแลตัวเองว่าเราจะเชื่อหมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หรือเราจะเชื่อตัวเอง ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ สำหรับพิมพ์เองนะคะ พิมพ์ก็มีคนที่ติดต่อและสอบถามเข้ามา แล้วก็ได้ลองใช้และตัดสินใจทานคอมบูชาในการดูแลตัวเองนะ แม้กระทั่งคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง เขาก็ดีขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเข้าใจมิติอื่นๆของร่างกายเราด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง ฉะนั้นเราเองเนี่ยจะทำอะไรเราอย่าหยิบแค่เพียงจิ๊กซอว์เดียว เราต้องมองภาพองค์รวมทั้งหมดว่าร่างกายเราเนี่ยที่ป่วยเนี่ยป่วยเพราะอะไรนะคะ และเราจะต้องฟื้นฟูเราอย่างไร เราป่วยเพราะนิสัยการใช้ชีวิตของเราที่ทำให้เราป่วย แล้วเราไปพึ่งยาโดยเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราเลยอย่างเงี้ย มันจะได้ไหมคะ เราจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราด้วย ในเรื่องของการกิน การนอน การออกกำลังกาย แล้วก็การใช้ชีวิตทำให้อารมณ์เรา การจัดการความเครียด แล้วก็ความรู้สึกในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ผ่อนคลายนะคะ ตรงนี้มันก็จะทำให้เราอะลดอาการเจ็บปวด เจ็บป่วย แล้วก็ทำให้เราฟื้นฟูได้ดีนะคะ ฉะนั้นอาหารนะสำคัญ เพราะว่าเขาเป็นวัตถุดิบที่จะเอาไปใช้ช่วยซ่อมแซม ฟื้นฟู รักษา ป้องกัน แล้วก็เยียวยาร่างกายของเรา กินอาหารเป็นยา นั่นน่ะคือกินอาหารแล้วมันไปเป็นยารักษาตัวเอง แต่ถ้ากินยาก็แค่ระงับอาการ ยานี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ช่วยแค่ระงับเฉยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้โรคนั้นหายขาดค่ะ